ครับกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติและญาติมิตรทุกท่านครับ พิธีสวดพระอภิธรรมศพเพื่อบำเพ็ญกุศลคุณแม่ศรีจันทราใต้ธงชัยค่ำคืนนี้พระคุณเจ้าก็ได้พร้อมณอาสนะสงฆ์แล้วครับ ลำดับต่อจากนี้ไปก็จะขออนุญาตกราบเรียนเชิญคณะเจ้าภาพ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี อนันต ติ ยะโดปัญญายปันสเต อากาเนเวนเต ตุ เก เอสมังโค วิสุนทิยา ยันสสันตตา คา เต อาจลสุปเตนทิตา เต รัญจยันสกลยานัง อริยกันตังปัสสังสิตัง สังเกปัสสะตัวยัน สันเต โอโชโกตังจกันสนังอาคาเรโตติตัง อา มุ อามุ ตันตันสเท วิตัง ตัสมาสทานจะเส รัญญา ปัสสะตังธรรมทันสนัง อนุโยนเนธเม ทา เว สรังพุทธานาสัง สานันเต
这片幸福当有英就内造枪，见啥个桥来，食表爱色又问处咧。ท่านผู้มีเกียรติและญาติมิตรทุกท่าน ต่อนนี้ไปเราจะประกอบพิธีคำนับศพพร้อมกัน3 ครั้ง เพื่อแสดงความอาลัยและความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของคุณแม่ศรีจันทราใต้ธงชัย อีกทั้งเป็นเกียรติแก่สามีและลูกหลานของผู้ล่วงลับนะครับ ทุกท่านพร้อมกันครับคำนับครั้งที่1คำนับครั้งที่2คำนับครั้งที่3เสร็จพิธีนะครับท่านผู้หลานขอขอบพระคุณญาติมิตรทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับโล่ยเซ เข้าสื่อเข้าหัวเข้าเสีย คำ